ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีสร้างบุญสร้างกุศลในวันอุโบสถศีลในวันพระในวันแห่งการระลึกถึงพระพุทธเจ้าในวันแห่งการระลึกถึงคุณงามความดีในวันแห่งธรรมะ เป็นวันที่เข้าถึงสัจธรรม แต่ที่จริงแล้วเรื่องสัจธรรมเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบรรดาสรรพสัตว์ผู้เวียนว่ายตายเกิด หากใครก็ตามไม่ได้เข้าถึงความเป็นจริง ไม่มีธรรมะผู้นั้นจะต้องทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสจะต้องเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นเป็นสิ่งที่น่าอนาถเป็นสิ่งที่เกิดความทุกข์ยากลำบากและทรมาน บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้เห็นแล้วว่า <coughs> พระธรรมคำสั่งสอนนั้นหากได้นำมาปฏิบัติวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตความสุขก็เกิดขึ้นความทุกข์ก็ละลายหายไปความวุ่นวายทั้งหลายก็หมดสิ้นลงค่อยๆเกิดเจือจางในที่สุดจึงเปลี่ยนจากคนที่เร่าร้อนทุกข์ทรมานมีแต่ความ <coughs> กระวนกระวายในจิตใจ กลายเป็นคนผาสุกกลายเป็นคนมีความสงบสุขุมรอบคอบเป็นคนที่ได้เสวยกับความสุขโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรแท้ที่จริงแล้วพระธรรมนั้นก็คือยาและก็คือความสุขที่มนุษย์ถ้าได้พิจารณาตามความเป็นจริงก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างจากบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่มีความสุขโดยที่จะต้องพึ่งพาสิ่งต่างๆและในที่สุดการพึ่งพาสิ่งต่างๆก็เป็นช่องทางที่จะนำมาสู่การเป็นผู้อยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลส เมื่อมีกิเลสแล้วก็จึงนำมาสู่การทำผิดทำบาปเมื่อทำบาปทำผิดแล้วก็จึงต้องใช้เวรใช้กรรมและผลแห่งกรรมก็จะติดตามตัวไปในทุกภพทุกชาติ บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงแท้ที่จริงแล้ว ถ้าตั้งสติไม่ได้เชื่อใครใช้ปัญญาของตนเองใช้เหตุใช้ผลใช้ความยุติธรรม ก็จะได้เป็นผู้บอกกับตนเองได้ว่าไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับความสุขของมนุษย์และความสุขที่เกินกว่ามนุษย์ปุถุชนจะเข้าใจก็คือความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงความสุขที่ไม่มีภัย อันตรายจะย้อนกลับมาเล่นงานตัวเองจะไม่มีใครจะมาทำร้ายแท้ในยามหลับยามตื่นไม่ว่าจะว่ากลางวันหรือกลางคืนไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยแก่แม้กระทั่งทั้งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้และได้จากโลกนี้ไปแล้ว ความสุขอันเป็นอมตะความสุขอันเป็นนิรันดร์เป็นความสุขอันประเสริฐเป็นความสุขของผู้ประเสริฐดังที่พระพุทธเจ้าได้สรรเสริญบรรดาผู้คนที่ทำคุณงามความดี และในที่สุดมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่มีบุญไม่มีความ ไม่มีบารมีไม่ได้สะสมมาจึงไม่ได้พบจึงไม่ได้เห็นจึงไม่ได้เข้าใจหลายคนก็ต้องไปพึ่งพาเรื่องราวของการที่มีอิทธิปาฏิหาริย์เพราะในสมัยอดีตนั้นบรรดาผู้คนที่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์นั้นก็ถือเป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่ทำให้ผู้คนนั้นเกิดความศรัทธาเกิดความหลงไหลเกิดการเชื่อและอิทธิปาฏิหาริย์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้หากเป็นผู้ได้ <coughs> เกิดขึ้นกับตัวของผู้ใดแล้วผู้นั้นหากไม่มีธรรมะก็จะกลับกลายเป็นโทษเป็นภัยกลับกลายเป็นการกลับมาทำร้ายทำลายตนเองและทำร้ายทำลายผู้อื่น พระพุทธเจ้าก็จึงได้แจกแจงแยกแยะว่าบรรดาฤทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในตัวมนุษย์การที่มนุษย์จะมีฤทธิ์มีเดชมีอิทธิปาฏิหาริย์ได้ ก็เกิดจากบุญเก่าการจะเกิดจากบุญเก่าได้ก็เกิดจากการสะสมการสะสมที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการประพฤติปฏิบัติโดยรวมแล้วก็จะมีลักษณะของการทำความสงบของจิตใจ การที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้มีอิทธิปาฏิหาริย์ได้มีฤทธิ์มีเดชเพราะการทำความสงบของจิตใจเปรียบดังบรรดาพวกฤาษีหรือพวกนักพจน์ต่างศาสนาแม้แต่พญามารเองก็ยังมีฤทธิ์มีเดชเป็นเพราะว่าเขาก็ทำบำเพ็ญเพียรในความสงบแต่เป็นความสงบที่ทำให้เกิดพลังงานและหากไม่ได้ใช้พลังงานในทางที่สุขปัญญาก็ไม่เกิดก็จึงกลายเป็นผู้สามารถที่จะนำพลังงานนั้นมาใช้ในการก่อเวรก่อกรรมและเป็นการที่จะทำให้ตัวเองนั้นวนเวียนอยู่ในโลกธรรมทั้ง8ซึ่งมีเรื่องของลาภสักการะเรื่องของสรรเสริญ เรื่องของความ <coughs> ผาสุกเรื่องของการสร้างบริวารทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็มีมาในอดีตดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้ตรัสได้อธิบายว่าฤทธิ์ทั้งหมดนั้นก็มีอยู่3ประเภทประเภทที่มีความสามารถที่ทำให้คนตื่นตาตื่นใจไม่ว่าจะเหาะเหินเดินอากาศไม่ว่าจะแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ไม่ว่าจะเสกเข้าของไม่ว่าจะเป็นการหายตัวหลบลี้หนีไป หรือการที่จะทำให้ของเกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ผู้ที่ได้มีพลังจิตได้เคยสะสมไว้ในขณะที่ยังเป็นมนุษย์ได้พากันที่จะบำเพ็ญเพียรด้วยการเข้าฌานการเข้าฌานนั้นก็เหมือนกับฤาษีที่เข้าฌานเป็นการทำความสงบในขั้นต้นไม่ว่าจะเป็นปฐมฌาน <coughs> ทุติยฌานตติยฌานจตุปฌานฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4นั้นแท้ที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากตัดอารมณ์แห่งความวุ่นวายในจิตใจที่เกิดขึ้นที่พุ่งพล่านอยู่เพราะมนุษย์ที่จะ มีความสงบได้นั้น <coughs> เป็นเรื่องยากแต่ถ้าใครก็ตามตัด ปัญหาตัดสถานการณ์ทิ้งไปไม่ต้องไปคุกคีไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการที่จะได้เห็นการที่จะได้ยินการที่จะได้ฟังการที่จะได้ดมการที่จะได้ลิ้มรสการที่ได้สัมผัสก็ถือว่าเป็นการ ไม่เปิดโอกาสให้จิตให้ใจของตัวเองนั้นไหลไปกระทบหรือได้มากระทบตัวเองนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บรรดาพวกฤาษีทั้งหลายก็จึงเข้าถ้ำฤาษีทั้งหลายก็จึงหาใต้ต้นไม้ที่อยู่ในความสงบและในที่สุดเขาก็จะต้องหาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนั้นจับมาเป็นที่ตั้งเพื่อที่จะได้หยุดอยู่จดจ่ออยู่กับอารมณ์นั้นสร้างเป็นนิมิตไม่ว่าจะเป็นการเพ่งดินเพ่งน้ำเพ่งลมเพ่งไฟแสงสีเสียงทั้งหลาย นี่ก็เป็นเรื่องของการนำรูปทั้งหลายทั้งปวงที่เขาเรียกว่าสามารถเห็นสามารถจับต้องได้มาเป็นอารมณ์และทำเกิดความสงบจนกระทั่งเกิดเป็นฌานฌานนี้ก็จึงเป็นฌานแห่งการตัดอารมณ์มากมายให้ลดน้อยถอยลงเหลือเป็นเพียงแค่วิตกวิจารปิติสุขเอกคตาทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็เริ่มเกิดเป็นความสงบที่ในความสงบนี้เองจะพัฒนาไปสู่การตัดอารมณ์ให้เหลือน้อยที่สุดจนลายกลายเป็นหนึ่งเดียวเรียกว่าเอกคตารมณ์นั่นก็เป็นสิ่งที่เป็นอุเบกขาจากตรงนี้ไม่มีการปรุงแต่งไม่มีอะไรและหลายสิ่งหลายอย่างพลังงานก็จะเกิดขึ้นจึงทำให้คนนั้นสามารถมีฤทธิ์มีเดชได้สามารถทำให้ตนนั้นเป็นผู้ตั้งจิตอธิษฐานให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เหาะเหินเดินอากาศให้ ลงดินนำน้ำ ได้หมดนั่นก็แปลว่าพลังของมนุษย์นั้นถ้ามีความสงบเป็นที่ตั้งก็จะสามารถเพิ่มพลังจิตได้นี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ได้อธิบายในคำสอนของพระพุทธองค์เพราะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้ความเป็นจริงนั้น พระพุทธองค์ก็ได้เป็นผู้ดำเนินแนวทางตามที่บรรดา ฤาษีทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นผู้กระทำสาเหตุที่ต้องเรียนต้องรู้ก็คิดว่าเขาจะพาไปสู่การเป็นผู้พ้นทุกข์บรรลุธรรมแต่ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถที่จะหาความจริงที่จะบรรลุธรรมได้พระพุทธเจ้าก็จึงได้รู้ว่าและถ้าเป็นผู้ที่มีอารมณ์ที่เรียกว่าไม่มีรูปเป็นอารมณ์เป็นนามเป็นอารมณ์เป็นความว่างเปล่าเป็นอารมณ์จะทำให้ยุติการจำยุติการสัมผัสยุติการ ยึดถือมั่นเข้าของต่างๆจะทำให้เกิดการเป็นอิสระต่อกิเลสหรือเปล่าก็จึงได้พัฒนาของความสงบเข้าเป็นสู่ฌานที่เรียกว่าเป็น อารูปฌานมีความสงบมีความว่างเปล่ามีความ รู้สึกที่เรียกว่าน้อยนิดแทบจะไม่รู้สึกไม่มีความจำใดๆเกิดขึ้นในที่สุดฌานนี้ก็พัฒนาเป็น5 6 7และ8ซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชเป็นผู้มีอานุภาพของจิตใจ ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะได้ถามว่าทำไมเขาถึงมีฤทธิ์เขาก็ทำจากความ เป็นปกติอย่างมนุษย์ทั่วไปแล้วก็ค่อยๆดับอารมณ์ต่างๆให้หมดไปเป็นการจดจ่อเป็นการ <coughs> อยู่นิ่งกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งและในที่สุดก็จึงกลายเป็นความสงบอันมี ความสงบในระดับที่เขาจัดไว้ให้ได้รู้ได้เข้าใจก็คือมีทั้งคณิกะสมาธิเป็นความสงบในขั้นต้นอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธินั่นก็แปลว่าความสงบก็ยังมีชั้นมีความละเอียดและในที่สุดพลังงานก็จะเกิดขึ้นนี่คือจึงทำให้คนมีฤทธิ์มีเดชมากมายแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังเป็นผู้เคยมีฤทธิ์มีเดชและยังมีฤทธิ์มีเดชแต่ก็ยังไม่ได้ให้ความสนใจใส่ใจแม้กระทั่งฤทธิ์ที่มากขึ้นไปกว่านั้นที่เป็นสามารถที่จะรู้ใจคนได้เขาเรียกว่าอาเทศนาปฏิหาริย์สามารถรู้ว่าคนนี้กำลังคิดอะไรคนนั้นกำลังต้องการอะไรความรู้สึกเป็นยังไงก็ถ่ายจนคนได้ทั้งหมดทั้งสิ้นก็จึงเป็นผู้ที่ไม่มีใครจะปกปิดความจริงได้พวกนี้ก็จึงเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชมีความยิ่งใหญ่แต่ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ยังถือว่าเขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะฆ่ากิเลสได้ยังไม่สามารถจะทำให้คนเกิดความตื่นรู้และเข้าใจในสัจธรรมได้ก็จึงไม่ได้สรรเสริญฤทธิ์ทั้งสองอย่างไม่ว่าจะเป็นอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น ก็คือเป็นสิ่งที่ยังทำให้คนหลงไหลมัวเมายังเป็นคนที่ติดข้องอยู่ในกับกองกิเลสและในที่สุดก็ไม่สามารถทำให้คนมืดบอดทำให้เกิดการตื่นรู้เข้าใจในสัจธรรมได้แต่พระพุทธองค์นั้นชอบและเป็นผู้สรรเสริญ <coughs> อิทธิปาฏิหาริย์ที่เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่จะชอบใช้เหตุใช้ผลอบรมสั่งสอนคนที่มืดบอดคนที่ไม่มีวันจะรู้ได้รู้คนที่ไม่มีวันเข้าใจได้เข้าใจคนทำผิดทำบาปทำชั่วก็จะเปลี่ยนจากการทำผิดทำบาปทำชั่วคนไม่รู้ทิศทางว่าตัวเองจะเดินทางไหนก็จะบอกทางให้คนที่ไม่มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้บอกชี้แนวทางให้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมคนไม่เข้าใจสภาวะญาณพระพุทธองค์ก็ได้แสดงสภาวะญาณให้ได้รู้ให้ได้เข้าใจว่าเกิดการพัฒนามากน้อยเพียงใด ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็สามารถปรับอินทรีย์ของทุกคนได้สามารถที่จะรู้ว่าแต่ละคนนั้นมีสถานะธรรมะที่ <coughs> ตกต่ำหรือมีสถานะธรรมะที่ปานกลางหรือสูงส่งนั่นก็คือการที่สามารถที่จะแสดงศาสตร์ ความรู้ความเข้าใจเพื่อให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เกิดสติเกิดปัญญาจึงเป็นเรื่องของการสรรเสริญเรื่องของอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือการใช้ธรรมะในการเผยแผ่ใช้ธรรมะในการอบรมสั่งสอนใช้ธรรมะในการทำให้คนทำผิดทำบาปคนชั่วกลายเป็นคนดีละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปคนที่กำลังเดินทางไปสู่อบายภูมิให้หวน ทวนกลับมาเป็นคนที่จะขึ้นไปสู่สุคติภูมิคนที่กำลังหลงท่าหลงทางหลงผิดไม่ว่าจะเป็นเดรัจฉีต่างลัทธิต่างศาสนาถึงไม่มีโอกาสจะพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้สามารถอธิบายสาธยายด้วยเหตุด้วยผลไม่ได้ใช้ฤทธิ์ใช้เดชไม่ได้ใช้การบังคับบัญชาใช้แต่หลักฐานและสิ่งที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสามารถที่จะสืบเสาะและก็ค้นหาในตัวเองได้นั่นก็คือสุดยอดของปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐเลิศเลอพระพุทธเจ้าเคยแสดงปาฏิหาริย์มากมายหลายครั้งแต่ก็เป็นไปเพื่อการที่จะทำให้คนนั้นมีโอกาสที่จะได้เข้าถึงธรรมทำให้คนนั้นได้ลดมานะทิฏฐิเพราะบางคนนั้น เป็นผู้ที่เข้าใจเชื่อว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่มีแต่ความเป็นเลิศไม่มีใครจะสามารถเปรียบเทียบกับตัวเองได้ไม่ว่าจะมีฤทธิ์มีเดชไม่ว่าจะเป็น เรื่องของทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเรื่องของสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังเรื่องของ อำนาจวาสนาบารมีเมื่อมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีเหมือนเศรษฐีเมื่อรู้ว่าตัวเองรวยที่สุดแล้วก็จะไม่ฟังใครจะมองคนอื่นไร้ค่าไร้ราคาจะมองคนอื่นไม่มีความหมายนี่ก็คือการที่จะทำให้เขาไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมแม้ในสมัยหนึ่งที่บรรดากษัตริย์ที่มีฤทธิ์มีเดชมีทรัพย์สมบัติมากมายที่เชื่อว่าตัวเองนั้นมีทั้งอาวุธอานุภาพและรวมกระทั่งถึงมีสมบัติที่มากมายมีความมั่งคั่งร่ำรวยจึงเชื่อว่าจะละลานใครก็ได้จะทำอะไรกับใครก็ได้แต่ในที่สุดพระพุทธองค์ต้องการที่จะให้เขาได้เข้าถึงธรรมเพราะมีอำนาจและมีวาสนาที่จะได้เรียนรู้ที่จะได้พัฒนาไปสู่การเป็นอริยบุคคลพระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้เข้าไปเกี่ยวข้องโดยแสดงฤทธิ์โดยได้ เนรมิตกายให้เป็นมหาจักรพรรดิได้เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชให้เป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีมีทรัพย์สินเงินทองมากมายดังที่พวกเราได้เห็นว่าทำไมพระพุทธรูปถึงมีแต่ความอลังการทำไมถึงมีเพชรนิลจินดาทำไมถึงมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยทำไมถึงมีแต่ความยิ่งใหญ่ทำไมพระเจ้าไม่ปล่อยไม่วางทำไมพระเจ้าสอนให้คนอื่นเขาปล่อยเขาวางแล้วทำไมตัวพระพุทธองค์เองนั้นกลับประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาจึงเป็นสัญลักษณ์จึงจะเป็น รูปแบบที่ทำให้คนเข้าใจผิดแท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้ปรารถนา ที่จะเอาข้าวของทรัพย์สินเงินทองเพชรนิลจินดานั้นมาเป็นของตัวเองแต่พระพุทธองค์ปรารถนาที่จะทำให้คนที่มีมานะทิฏฐิมีอัตตาตัวตนอหังกามมังกาคิดว่าตัวเองใหญ่คิดว่าตัวเองประเสริฐเป็นคนเลิศเป็นคนที่ไม่มีใครจะเปรียบเทียบได้พระพุทธองค์ก็จึงได้แปลงนฤมิตกายให้เป็นพระมหาจักรพรรดิเป็นผู้ที่มีความยิ่งใหญ่เป็นผู้มีลาภสักการะเป็นผู้มี เมืองที่อันเป็นวิจิตรพิสดารเป็นเพชรเป็นทองเป็นดินและรวมทั้งถึงมีความมั่งคั่งร่ำรวยกษัตริย์ที่คิดว่าตัวเองนั้นมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยเมื่อมาเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็จึงปลงสลดสังเวชยังมีกษัตริย์องค์อื่นที่มั่งคั่งร่ำรวยกับเราอีกหรือแม้แต่อาวุธก็ประดับประดาไปด้วยเพชรนิลจินดาไปด้วยเงินด้วยทองก็จึงทำให้เกิดความหวั่นเลงและรวมกระทั่งถึงความรู้สึกว่าเราไม่ใช่เป็นคนยิ่งใหญ่แล้วเราไม่ใช่เป็นคนที่เหนือโลกแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่ประเสริฐสูงสุดแล้วเราเป็นคนที่เมื่อเทียบกับกษัตริย์องค์นี้ช่างเป็นอะไรที่ดูตกต่ำต่อมต้อยเหลือเกินนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้าใช้ฤทธิ์ใช้เดชเพื่อที่จะทำให้คนนั้นลดมานะทิฏฐิในที่สุดก็ต้องใช้ พลัง แห่งปัญญาเมื่อจะทดสอบเมื่อจะทดลองกันไม่ว่าจะฤทธิ์อะไรก็จะต้องเป็นผู้พ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้าทุกๆประการไม่มีอะไรที่จะสู้พระพุทธเจ้าได้เลยพระพุทธเจ้าไม่ต้องการชนะในทางโลกไม่ต้องการชนะที่จะทำลายใครพระพุทธเจ้าต้องการชนะที่จะชนะมานะทิฏฐิชนะอัตตาตัวตนของผู้พอที่จะมีวาสนาที่จะเข้าถึงธรรมดังนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อรู้ว่าบรรดาผู้คนที่เกี่ยวข้องนั้นได้เป็นผู้ยอมสยบศิโรราบแล้วก็จึงได้แสดงธรรมในที่สุดบรรดาผู้คนที่ยังมีบุญมีกุศลก็จึงได้สนใจจึงได้ใส่ใจจึงได้เปลี่ยน อุปนิสัยก็จึงได้คอยตามขอที่จะมาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้ามากมายมหาศาลนั่นก็แปลว่าพระพุทธเจ้าใช้ฤทธิ์ในการเพื่อจะเผยแผ่พระศาสนาเปลี่ยนคนจากคนมีมิจฉาทิฏฐิเป็นมานะที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทำดังนั้นฤทธิเดชก็จึงมีประโยชน์สำหรับคนมีปัญญาที่ใช้เป็นเพื่อการที่จะ ช่วยเหลือผู้คนแม้บรรดาเทพเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์คิดว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่คิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้สร้างคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเรานั้นอยู่เป็นพรหมชั้นสูงไม่มีเคยเห็นใครที่จะมาเกิดก่อนเราเราเกิดก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเรามีพลังงานที่จะสามารถเสกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้และก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นผู้สร้างในที่สุดพระพุทธองค์เมื่อได้ตรัสรู้แล้วก็จึงหาคนไหนคนใดที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลอยากจะรู้ว่าเขาใหญ่จริงใหญ่มากน้อยเพียงใดในที่สุดค้นหาทั้งจักรวาลก็ไม่เจอก็จึงได้เห็นว่ามีอยู่คนบางคนนี้ดวงวิญญาณเลยเป็นพรหมบางองค์นี้มีความเข้าใจผิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็จึงได้ไปเสด็จไปโปรดเพื่อจะให้เห็นว่าเธอไม่ได้เป็นคนสร้างเธอไม่ได้เป็นคนยิ่งใหญ่พากาพรหมนั้นมีความพยองในตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นผู้สร้างก็คิดว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่ยังอยู่ใต้อำนาจของตนเองในที่สุดก็จึงได้ทดลองฤทธิ์กันไม่ความสามารถว่าใครจะมีฤทธิ์มีเดชที่จะซ่อนตัวซ่อนกายให้คน อีกหนึ่งฝ่ายไม่สามารถหาพบหาเจอได้ในที่สุดพระพุทธเจ้า ก็จึงให้พกาพรหมได้ทดลองกันพกาพรหมก็พยายามที่จะใช้ฤทธิ์ใช้เดชเพราะสามารถเหาะเหินเดินอากาศแปลงกายไปในใต้ทะเลลึกใต้บาดาลไปบนจักรวาลไปทั่วทุกทั้งจักรวาลได้ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำในดินในใต้บาดาลในฟ้าก็จะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชในที่สุดก็แปลงกายหายตัวไปพระพุทธเจ้าด้วยมีพระสัพพัญญุตาญาณมีจักษุญาณอันประเสริฐได้เห็นทิพประจักษ์ญาณก็เลยรู้ว่านี่พญา <coughs> พกาคมนั้นอยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่ใดแล้วก็จึงได้เสด็จไปบอกว่าเธออยู่ที่นี่เธอ อยู่ตรงนี้เธอไม่ได้อยู่ที่ไหนในที่สุดพกาพรหมก็คิดว่าพระพุทธเจ้าก็มีฤทธิ์มีเดชพอกันแสดงพระพุทธเจ้าก็ใหญ่เหมือนกันแต่ได้ก็ยังไม่ยอมรับในที่สุดก็จึงเป็นคาที่พระพุทธเจ้าก็จะได้บอกว่าเธอจงหาฉันและเราก็จะได้พยายามที่จะปิดบังไม่ให้เธอได้พบได้เห็นในที่สุดพระพุทธองค์ก็แปลงกายบรรดาผมทั้งหลายพกาผมก็พยายามที่จะหาพระพุทธเจ้าให้เจอไปหานอกจักรวาลอนันตจักรวาลก็หาไม่พบไปหาใต้บาดาลใต้น้ำใต้ทะเลไม่พบไม่เจอจะหาพื้นดินตามดอกไม้ทั้งหลายก็ไม่พบไม่เจอแต่ได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าอยู่ในที่สุดหาจนหมดเรี่ยวหมดแรงหาจนกระทั่งหมดความสามารถจึงท้อใจว่าบัดนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถเห็นท่านได้เลยท่านอยู่ที่ไหนจงปรากฏตัวออกมาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่บนหัวเธอนี่แหละเราก็เดินจงกรมอยู่นี่ก็คือสิ่งที่มีการบันทึกไว้ว่าพระพุทธเจ้าก็ไปปราบพวกบรรดาเทพเทวดาพรหมทั้งหลายทั้งปวงที่เข้าใจผิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างดังนั้นพระพุทธเจ้าจะแสดงฤทธิ์ก็เพื่อให้พกาพรหมนั้นได้เข้าถึงธรรมได้เปลี่ยนอุปนิสัยได้เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิได้เกิดการเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วหากยังมีกิเลสถึงจะมีฤทธิ์มีเดชอย่างไรก็ยังต้องอยู่ใต้อำนาจแห่งการเวียนว่ายตายเกิดควรที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปสู่การกำจัดอาสวะกิเลสเพื่อเข้าสู่พระนิพพานดังนั้นพระพุทธองค์นั้นก็จึงได้เป็นผู้ <coughs> แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ก็เพื่อให้เป็นประโยชน์ดังนั้นเราทั้งหลายที่จะต้องเกี่ยวข้องหรือบางครั้งบางคราก็อาจจะมีความสามารถจากการบำเพ็ญเพียรก็อย่าได้ไปใส่ใจสนใจถึงขนาดเป็นสรณะถึงขนาดเป็นเรื่องภาคภูมิใจว่าวันนี้เรามีทิพย์แล้วเรามีความวิเศษแล้วเรามีอิทธิปาฏิหาริย์แล้วเราสามารถเห็นเข้าใจในสิ่งต่างๆได้ก็ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่เครื่องมือก็ไม่ได้มีความสำคัญหากเรายังเป็นผู้มีกิเลสยังมีความโลภความโกรธความหลงยังมีความอิจฉาริษยายังมีการติฉินนินทายังมีการแข่งแย่งชิงดียังเป็นผู้อยากจะมีการสรรเสริญอยากได้รับลาภสักการะยังเป็นผู้อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งแห่งหนนี่ก็ยังเป็นกองกิเลสเหมือนกับบรรดาพญามารนั้นแท้ที่จริงแล้วมีฤทธิ์มากมายสามารถอ่านใจคนได้รู้เหตุการณ์ในอนาคตรู้ว่าพระพุทธเจ้าจะมาอุบัติขึ้น พญามารก็มีทิพจักษุก็รู้ว่าบัดนี้พระพุทธเจ้านั้นกำลังที่จะ มาอุบัติเกิดขึ้นแล้วก็พยายามที่จะหับทางที่จะห้ามในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะห้ามได้ก็คอยวันเวลาและรู้ว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็พยายามที่จะติดตามพระพุทธเจ้าและบรรดาผู้คนที่มีความรู้ความเข้าใจอย่างเช่น <coughs> พวกที่เป็นคนในครอบครัวในพระราชวงศ์ทั้งหลายทั้งปวงก็พยายามห้ามปรามไม่ให้พระพุทธเจ้านั้นได้เข้าแสวงหาธรรมในที่สุดก็ทั้งดลจิตดลใจถึงอย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าก็จะต้องเดินทางเข้าสู่การค้นหาสัจธรรมในที่สุดก็จะพยายามขัดขวางท่านจะออกไปบวชไปเพื่ออะไรทำไมท่านไม่เสวยสุขอยู่ในพระราชวังสนุกสนานเพลิดเพลินมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับบรรดาผู้คนทั้งหลายที่หลงไหลพระพุทธเจ้าก็ไม่สนใจไม่ใส่ใจเพราะเป็นผู้ตั้งสัจจะอธิษฐานจะต้องบรรลุสัพพัญญุตาญาณในที่สุดพระพุทธเจ้าก็จึงต้องเสด็จออก เพื่อจะค้นหาสัจธรรมพญามารก็ไม่ยอมแพ้พญามารก็เฝ้ารอเข้าเฝ้าดูพยายามขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุดก็รู้ว่าบัดนี้ถึงกาลเวลาที่พระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้แล้วในวันวิสาขบูชาในวันที่พระเจ้าได้บวชได้ครบกำหนด6 ปีแล้วพระพุทธเจ้าจะต้องตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นต้นอันยิ่งใหญ่ดังนั้นพญามารก็ขัดขวางทุกประการไม่ว่าจะเป็นการแสดงฤทธิ์แสดงเดชรวมเสนามารทั้งหลายพลมารทั้งหลายและบริวารทั้งหลายเข้าข่มขู่เข้าทำลายพญามารก็แปลงเนื้อแปลงตัวแปลงกายให้น่าเกลียดน่ากลัวที่จะข่มขู่พระพุทธเจ้าใช้อาวุธทุกประการพากันเฟี้ยงพากันที่จะทิ่มแทงพากันที่จะ <coughs> ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้พระพุทธเจ้าได้หวาดได้กลัวแต่ด้วยพระ บารมีอันยิ่งใหญ่และต้นศรีมหาโพธิ์ก็เป็นต้นอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้สตาวุธและอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้ส่งมาหาพระพุทธเจ้าก็กลับกลายเป็นดอกไม้ก็กลับกลายเป็นของหอมเป็นของบูชาพญามารก็จึงโกรธก็จึงแค้นก็จึงรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเคยมีอาวุธที่ทำให้โลกแตกยังได้ที่ทำให้ <coughs> สั่นสะเทือนไปทุกวงการยังได้ทำไมไม่สามารถทำอะไรพระเจ้าได้พญามารนั้นก็มีฤทธิ์มีเดชพยายามที่จะใช้ทั้งอาวุธทั้งการแปลงกายทั้งการแสดงบรรดาพลพรรคพลพวกทั้งหลายทั้งปวงบริวารทั้งหลายเสนามารทั้งหลายมีมากมายมหาศาลไปตุขอบจักรวาลเอามาข่มมาขู่พระพุทธเจ้าในที่สุดในไม่สามารถที่จะใช้ฤทธิ์ใช้เดชที่จะข่มขู่ได้แล้วก็จึงใช้วิธีอันธพาลเรียกว่าพยายามจะขอมายื้อแย่งสถานที่ที่พระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่ใต้โพธิบัลลังก์เพื่อที่จะได้บอกว่าที่ที่นี้ไม่ใช่ที่ที่ท่านจะมานั่งไม่ใช่ที่ท่านเป็นเจ้าของท่านจะต้องลุกออกไปท่านจะออกไปในที่สุดพระพุทธเจ้าเองนั้นที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ก็บอกว่าเรานั้นได้สร้างบุญสร้างกุศลมามากมายเราได้เป็นผู้ <coughs> แสดงสัจจะวาจาไว้เราได้เป็นผู้ ทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อให้ได้มาตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เราจะไม่ยอมที่จะลุกไปให้ใครพญามารก็จึงบอกว่าท่านมีเหตุผลอะไรท่านมีใครเป็นพยานส่วนเรานั้นมีพยานพวกพญาบรรดาเสนามารพลมารทั้งหลายทั้งปวงก็พากันยืนยันว่านี่เป็นที่ของเขาที่ของพญามารในที่สุดพระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้บอกว่าเรานั้นได้สร้างกุศลมาทุกภพทุกชาติเราได้หยาดน้ำลงบนดินไปทุกภพทุกชาติน้ำที่อยู่บนดินนั้นจึงเป็นสัญญาณจึงเป็นสัญลักษณ์จึงเป็นหลักฐานว่าเรานั้นได้เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ในที่สุดก็จึงได้แสดงอาการแห่งการเรียกสัจจะวาจารวมกระทั่งถึงแรงอธิษฐานผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นแผ่นดินก็จะต้องตื่นจะต้องลุกจะต้องเป็นคนที่ฟื้นขึ้นมาเพื่อแสดงตัวว่าบัดนี้เราขอเป็นผู้ยืนยันเราขอเป็นผู้เป็นพยานว่าน้ำทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นที่มากมายที่ พระโพธิสัตว์นั้นได้กระทำไว้อยู่ในมวยผมเราพระแม่ธรณีก็จึงแทรกกายแทรกตัวขึ้นมาเพื่อจะแสดงว่าน้ำที่มากมายมหาศาลเพียงใดในที่สุดก็จึงบีบมวยผมน้ำที่มากมายนั้นก็จึงท่วมพัดพาเหล่าพระเสนามารพญามารพลมารทั้งหลายให้กระจายหายไปเป็นผู้พ่ายแพ้ไปนั่นก็เป็นฤทธิ์เป็นเดชนั่นก็เป็นสิ่งที่ได้ทำมาทุกภพทุกชาติแบบนี้เราก็จะได้รู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นก็รู้ว่าบรรดาผู้ที่ต่างศาสนาก็ยังมีฤทธิ์มีเดชต่างลัทธิปีศาจมารก็ยังมีฤทธิ์มีเดชและบรรดาผู้บำเพ็ญเพียรก็ยังมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกันแต่ถ้าใช้ไม่เป็นก็จะเป็นเหมือนอาวุธร้ายที่ทำลายตัวเองเหมือนกับคนที่มีอาวุธแต่ใช้ไม่เป็นในที่สุดก็จะระเบิดใส่ตัวก็จะทำให้ตัวเองนั้นต้องตกทุกข์ได้ยากก็จึงได้เป็นผู้สรรเสริญว่าเราทั้งหลายทั้งปวงถ้ามีฤทธิ์มีเดชก็ใช้ในทางที่ถูกต้องที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ไปเพื่อการพ้นทุกข์เราทั้งหลายรู้ใจใครก็พยายามทำให้เกิดเป็นกุศลทำให้เกิดเป็นช่องทางในการที่จะผลักดันให้เขาทั้งหลายได้เข้าถึงธรรมรวมกระทั่งถึงเราควรจะศึกษาเล่าเรียนเรื่องของการแสดงเหตุผลแสดงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์สั่งสอนอบรมผู้คนด้วยเหตุด้วยผลให้เกิดความรู้ให้เกิดความเข้าใจให้เกิดสติเกิดปัญญาให้เกิดคุณธรรมในที่สุดให้เกิดการพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เข้าใจว่าหลายคนก็จะต้องเป็นผู้ได้ประสบกับ <coughs> สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยมีไม่เคยเป็นมาก็อย่าได้เป็นผู้หลงไหลพยายามเปลี่ยนแปลงและนำ สิ่งต่างๆที่เป็น ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนำมาสู่การใช้เพื่อให้เกิดการพ้นทุกข์บรรลุธรรมอานิสงส์ผลบุญที่ทั้งหลายทั้งปวงในธรรมก็จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยได้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุมงคลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคมารให้ไปที่ยังไม่มียังเป็นอย่าได้มีได้เป็นแรงสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมในเกียรติรู้สึกในมือมีสติปัญญาได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด